ไปพี่ตาค่ะ ค่ะเชิญพี่ตาเลยนะคะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนค่ะ กราบครูทุกท่านและเจริญธรรม พี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อ จิตราพรหมโคตรค่ะ ชื่อเล่นว่าตาจากจังหวัดลพบุรีค่ะ ชื่อทางธรรมว่ามั่นแก่นพุทธ อายุ 62 ปีค่ะ สังกัด ภาคกลางสวนป่านาบุญ3จบปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตจากวิทยาลัยครูเทพสตรีจังหวัดลพบุรีค่ะ จบอริยปัญญา ตรีหลักสูตร 7 ปีของสถาบันวิชชาราม และจบหลักสูตร วิทยาลัยชุมชนของจังหวัดมุกดาหารและแต่ขณะนี้นะคะกำลังศึกษาต่ออริยปัญญาโทปีที่ 1 ค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้าน ทุกหายฉับพลันนะคะ ในเรื่องของความกล้า 8 ประการในหัวข้อที่ 2 คือกล้าให้เกิดวิบากร้ายค่ะ ก็คือทุกข์ของตัวเองก็มีเรื่องอยู่ว่าทุกๆวันนะคะก็จะมาฝึกลมหายใจหาควบคู่ไปกับพี่น้องทุกท่านนะคะ มาวันที่ 10 นะคะวันตุลาคมขณะกำลังฝึกลมหายใจร้อนนะคะ ก็รู้สึกไม่อยากทำแล้ว อ้าว ทีนี้ ก็เห็นกิเลสตัวเองว่าเอาทำไมไม่อยากทำกิเลสมันบอกว่าไม่เห็นสนุกเลย อ้าวเราก็เลยบอกว่าเอาเนี่ยแหละการที่มาฝึกลมหายใจเนี่ยมันเป็นประโยชน์นะ มันช่วยให้ปอดแข็งแรงแล้วก็หัวใจแข็งแรงแล้วก็ ช่วยสมองก็ดีด้วยนะ ก็บอกเขาไว้นะคะแต่นี้ ก็ไม่สนใจนะคะคือไม่เชื่อฟัง ก็ทำไปเรื่อยๆครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2นะคะก็ทำไปเรื่อยๆก็ไม่เชื่อนะคะก็ฝึกไปเรื่อยๆประมาณสักพักหนึ่งนะคะเรื่อยๆก็ อาการของความเริ่มไม่มีแรง ยิ่งฝึกก็ยิ่งไม่มีแรง ยิ่งฝึกก็ยิ่งอ่อนเพลียอ้าว ก็เลยในความนั้นก็นึกถึง อ้าวตอนนี้กิเลสมีลีลาอะไรอีกแล้วก็นึกนะคะก็พิจารณาว่าโอ้เริ่มไม่มีแรงใช่ไหมเริ่มไม่มีแรงใช่ไหมก็นึกถึงคำสอนของอาจารย์ว่า กล้าไม่มีแรงไปเลยก็เลยตั้งสิ่งนะคะว่ากล้าไม่มีแรงไม่มีแรง ให้มันไม่มีแรงไปเลยนะคะยินดีที่มันไม่มีแรงนะคะหรือว่าถ้ามันจะมีแรงก็ยินดีนะคะก็พิจารณาอย่างนั้นนะคะและก็นึกถึงสำนึกผิดว่านึกถึงตัวเองนะคะ ก่อนที่จะมาเจอท่านอาจารย์นะคะตั้งแต่เล็กจนถึง52ปีเนี่ย กินเนื้อสัตว์ไม่เคยกินผักเลยค่ะก็นึกถึงว่าเราเอาเบียดเบียนเนื้อสัตว์ของเขาเนี่ยเรามาคิดว่าการที่เรากินเนื้อสัตว์เนี่ยมันทำให้เราร่างกายแข็งแรงแต่ที่ไหนได้การที่เราไม่เคยกินผักเนี่ยไปกินแต่สัตว์เนี่ยค่ะมันทำให้เรา ไม่มีแรงนะคะตอนนี้ก็คือวิบากกรรมนะคะในตอนนั้นนะในขณะที่เรากำลังทำความดีเนี่ยมันก็มามีมาที่จะมาขวางไม่ให้เราทำความดีเราก็บอกกล้าไม่มีแรงไปเลย มันไม่มีแรงก็ให้มันตายไปเลยนึกถึงคำอาจารย์ขึ้นมานะคะอาจารย์ขึ้นมาเลยกล้าให้มันไม่มีแรงตายก็เป็นตายยังไงเป็นกันรับเท่าไรหมดเท่านั้นนะคะก็สู้ไปพิจารณาไปเรื่อยทบทวนทบทวน อาการของความไม่มีแรงนั้น มันเริ่มหายไปค่ะ มันกลับกลายเป็นความ ฮึกเหิมมีความรู้สึกเบิกบาน และร่างกายแข็งแรงนั้นก็กำลังพละกำลังเกิดขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ในตรงนั้นนะคะก็ได้สภาวะตรงนี้นะคะก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวขอบพระคุณครูและขอบพระคุณพี่น้องจิตอาสาทุกท่านนะคะที่มีพลังเหนี่ยวนำนะคะทำให้เราได้พลังในการที่จะกำจัดกิเลสนะคะก็ขอแชร์ประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ก็พี่ตานะคะ ก็กล้านะคะ ความกล้าเนี่ยทำให้มันมีแรงมาเลยเนาะกล้าที่จะไม่มีแรง แต่กลับทำให้มันมีแรง จะสังเกตได้ว่าความกล้าเนี่ยค่ะ มาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเหมือนดูเรากล้าที่จะเสียหาย แต่ก็มันเสียไอ้ที่เสียมันก็หายไปแล้วไงคะมันก็เลยแรงมันก็เลยกลับมานะคะ กล้าที่ จะไม่มีแรงแรงก็เลยกลับมาเต็มเลยนะคะ ต่อไปก็เชิญนะคะ พี่เล็กมหาชัยนะคะ ค่ะ ขอบคุณพี่ตามากนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ
กราบคารวะอาจารย์